สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้วินนี่สิมาเฮ็ดข้าวผัดนะคะ ครัวหลังบ้านนะคะ วันนี้จะมาทำข้าวผัดโบราณสูตรของทางร้านนะคะ นี่ค่ะ กะสิมี อันนี้คือข้าวสวยนะคะ วินนี่ข้าวผัดของทางร้านวินนี่สิเอาข้าวสารนะคะ ไปต้มประมาณ 7-10 นาทีให้มันกึ่งสุกกึ่งดิบ แล้วก็เอาไปล้างน้ำ พอมันกึ่งสุกกึ่งดิบเราดูแล้วว่าเหมือนแบบ คือมันกำลังสิสุกแล้วนะพี่น้อง แล้วก็เอาไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่ง พอนึ่งเสร็จนะคะ นึ่งประมาณ 20 นาที ก็จะใส่ตู้เย็นไว้คืนหนึ่ง มันก็จะได้เม็ดเรียงกันสวยแบบนี้เลย เห็นไหม นี่ข้าวผัดของทางร้านวินนี่นี่ พอใส่ตู้เย็นแล้วก็ขยี้ขยี้บี้บี้บี้ให้มันเป็นเม็ดไผเม็ดมันนะพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เป็นเม็ดไผเม็ดมัน นี่แหละค่ะ อันนี้ทางร้านวินนี่ใส่ข้าวประมาณ 230 กรัมนะคะ อันนี้คือ 230 กรัมนะคะ เราจะใส่น้ำซอสสารพัดผัดที่วินนี่ทำเองใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะนะพี่น้องเนาะ ก็จะมี โอ้ย มือมันติดกัน อันนี้สิเป็นหมูหมักของทางร้านนะคะ จริงๆ ใช้สันนอกหมักเนาะ สูตรหมักหมูกะ เดี๋ยววินนี่สิมาบอกมื้อหน้าแล้วกัน อันนี้หมูหมักของทางร้านที่ทำข้าวผัดนะคะ แล้วก็จะใช้ไข่ไก่ 1 ฟอง แต่จริงๆ เราทำกินเองเราใส่ 2 ฟอง แล้วก็จะมีน้ำมันพืชนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผักก็จะมีคะน้า โซ่แบนก่อน ผักก็จะมีคะน้า บะเขือเทศ ว้า แล้วก็หัวหอมใหญ่เนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เป็นยัง แล้วก็จะมีน้ำตาล ข้าว 230 กรัม วินนี่จะตัดน้ำตาลนิดนิดเดียวพอพี่น้อง หลังจากนั้นพอผัดเสร็จจะเติมซีอิ๊วดำนิดนึง เอาแค่สีมัน ไม่ได้เอาความ บ่ได้เอากลิ่น บ่ได้เอาความอร่อย แต่เอาสีมันเฉยๆ ค่ะ อ่ะ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วินนี่ขอย้ายกล้องก่อน เนี่ยค่ะ ข้าว 230 กรัม วินนี่ก็สิใส่ผักไปเลยนะพี่น้อง นี่ เราจะปรุงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำซอสสารพัดผัดของร้าน Urban Farm ใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าข้าว 200 กว่ากรัมก็ใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าข้าว 100 กรัมก็ใส่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ใส่อย่างนี้เลย ผู้ใดผัดกะแซ่บค่ะพี่น้อง นี่ น้ำซอสสูตรของร้านวินนี่จะไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนอยากได้ความสวยของสีสันของอาหารก็เติมซีอิ๊วดำนิดนึงเวลาผัดนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบความหวาน ความให้มีน้ำตาลก็จะเติมนิดนึงอย่างร้านวินนี่ทำข้าวผัดจะตัดน้ำตาลนิดเดียวค่ะพี่น้อง นี่ซ้ำนี่ แค่นี้ แค่นั้นเอง ไปทำการผัดกันเลยจ้า วินนี่อยากจะบอกว่าเวลาเฮ็ดข้าวผัดให้มันแซ่บนี่ต้องใช้กระทะเหล็กเผาแบบนี้นะคะ อันนี้วินนี่ซื้อมาจากบ้านอาจารย์ลักษณ์เนาะ เราต้องผัดเตาแก๊สมันจะได้ความหอมของแบบของกระทะ แต่อันนี้เขาเผามาแบบบ่ค่อยดีค่ะพี่น้อง ถ้าเขาเผาอย่างดีแล้วมันจะออกเป็นสีดำๆ ยิ่งดำยิ่งผัดง่าย ยิ่งแซ่บ มันสิเฮ็ดให้แบบว่าข้าวผัดเฮานี่หอม หอมกลิ่นกระทะนะคะ ยิ่งซอสไอ้ผัดของร้านวินนี่อะ มาผัดใส่เตาแก๊สแล้วก็ผัดกระทะเนี่ย กระทะไอ้เผา กระทะเหล็กเผานี่ เหมือนสมัยเด็กๆอะ เราไปกินข้าวผัดไอ้ตามข้างทางนะ เขาเจ้าผัดแซ่บแซ่บนะ เป็นหยังฮู้บ่พี่น้อง เพราะว่ากระทะที่เขาเจ้าผัดนะ เขาเจ้าใส่กระทะแบบบ้านๆจั่งซี้พี่น้อง กระทะเผาเนาะ แล้วก็ผัดด้วยแบบเตาแก๊สนะ มันสิหอม หอมกลิ่นไหม้ของกระทะนะคะ อันนี้คือเป็นทริค อย่างไผซื้อน้ำซอสของวินนี่ไปสามารถผัดเตาเซรามิกก็ได้นะคะ แต่ว่าความหอมของกลิ่นกระทะมันก็จะสู้กระทะแบบนี้ไม่ได้ค่ะพี่น้อง โอเค เราไปลงมือทำกันเลยจ้า อันดับแรกเราจะใส่น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะนะคะพี่น้อง ใส่น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ ข้าว 230 กรัมนะคะ หลังจากนั้นใส่หมูหมักค่ะ จากนั้นใส่ไข่ไปเลยค่ะ ตะหลิวมันใหญ่เกินไป เพราะว่าไอ้ที่ถนัดมันอยู่ร้านค่ะพี่น้อง นี่มันใหญ่ มันผัดไม่ดี ผัดจนเหนียวข้าวผัดนะพี่น้อง ผัดอันนี้ใช้นะคะ อันนี้ตะหลิวใหญ่เกินไปนะคะ หลังจากนั้นเราจะเติมซีอิ๊วดำเอานิดเดียวนะคะ เอาสีมัน เนี่ยค่ะ เราจะไม่ใส่เยอะ นิดเดียว ส่วนน้ำตาลนี่ตามใจชอบเลย ชอบวินี่สิบ่เฮ็ดออกหวานเลยพี่น้อง ถ้าใครผัดข้าวผัดอยากเติมน้ำ และอันนี้ตามใจชอบเลย ใส่น้ำตาลแล้วก็ซีอิ๊วดำ แต่วินี่ว่าใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงอะ เอาสีมันเฉยๆ พี่น้อง ไม่ถนัดเพราะตะหลิวมันใหญ่ แล้วก็เราจะทำแบบอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นหัวแก๊สนี่นะ นี่ค่ะพี่น้อง ข้าวผัด 230 กรัมที่ร้านนี้ขาย 90 บาท ผัดจนกว่าแบบพวกหอมพวกอะไรมันไม่ไหม้ มันจะได้ อันนี้ อย่าลืมนะคะ ซอสสารพัดผัด ผู้ใดผัดกะแซ่บค่ะ เฮ็ดตามวิธีเด้อ ถ้าผัดกะเพราใส่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ กับไก่ 100 กรัม หรือหมู 100 กรัม ใส่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แต่ข้าวเรา 200 กรัม เราก็เลยใส่ซอสสารพัดผัด 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ก็ได้แล้ว มันสิหอมกลิ่นไหม้ค่ะ อันนี้มะเขือเทศจะสิแบบไม่ไหม้หอม เหมือนข้าวผัดโบราณที่เรากินตอนเราสมัยเป็นเด็กๆ ซื้อนำแม่ค้ารถเข็นข้างทางอะนะ กลิ่นแบบนี้เลย แต่ถ้าใครไม่มีเตาแก๊สนะคะ ก็ใช้เตาไฟฟ้าเซรามิกก็ได้ แต่ความหอมของไอ้เนี่ย ของกระทะมันก็จะไม่ได้ความหอมเหมือนเราผัดในเตาเหล็กเผานะคะ โอเค ตักเสิร์ฟค่ะ ตะหลิวใหญ่ไปหน่อย นี่นะพี่น้อง ใส่มือจัดเอาเพราะว่า <laughs> กินเองค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ตกแต่งค่ะ ตกแต่ง เนี่ยค่ะพี่น้อง ข้าวผัดโบราณ เห็นเป็นจั่งซี้นะแซ่บแท้เด้อพี่น้อง ลองไปเฮ็ดตาม โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมอุดหนุนน้ำซอสสารพัดผัดของร้านวินนี่ด้วยนะคะ วินนี่ลืมบอกไปพี่น้อง น้ำซอสเบิดไปแล้วล็อตหนึ่ง ถ้าผู้ใดสั่งสิได้เป็นส่งวันจันทร์ วันจันทร์วินนี่ถึงสิส่งให้ได้เนาะ ต้องต้มน้ำซอสก่อน ล็อตแรกหมดไปแล้ว พวกพี่ๆ มาสั่งกันประมาณ 10 ขวด 10 ขวดในมื้อเดียว <laughs> วินนี่ต้มบ่หลายนะ เพราะว่าลองเชิงเบิ่งก่อนแม่นบ่ล่ะ เออ ต้มไม่เยอะ แต่ถ้าใครจะสั่งก็จะได้เป็นส่งวันจันทร์ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะไปส่งของให้พี่เขา เพิ่นสั่งอีก 2 ขวดจากชลบุรี แล้วก็วินนี่เพิ่งไปส่งของเมื่อเช้านี้ที่เชียงใหม่ ที่เชียงใหม่ 4 ขวด แล้วก็ฉะเชิงเทรา 2 ขวด แล้วก็สุขาภิบาล 2 ขวดเนาะ แล้วก็เนี่ยที่ชลบุรีอีก 2 ขวด อุ๊ย นี่ก็ เดี๋ยวแป๊บนึง ฮ้อน พี่น้อง อุ๊ย แสงไม่ได้ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอฝากในเด้อจ้า พี่น้องจ้า ซอสสารพัดผัดของร้าน Urban Farm วินนี่ทำเองกับมือนะคะ ไม่ว่าเราจะผัดกะเพราก็ทำข้าวผัดหรือว่าหมักหมูแบบว่าเฮ็ดแกงจืดนู่นนี่นั่นได้หมดเลยค่ะพี่น้อง นี่หมักไก่ย่างจั่งซี้นะแม่ ไม่ว่าจะเป็นผัดหรือหมักก็คือจบในหนึ่งเดียว วินนี่ปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปทำตามวินนี่เด้อพี่น้องเด้อ ชีวิตง่ายขึ้น ใครที่ทำกับข้าวไม่เป็นหรือไม่อร่อยลองเอาไปลองดูค่ะพี่น้อง ชีวิตง่ายขึ้นจริงๆ สิ่งที่จะเติมก็คือตามใจชอบเลยคือน้ำตาลกับซีอิ๊วดำเพื่อความสวยงามแค่นั้นเอง นอกจากนั้นวินนี่ปรุงมาให้หมดแล้วค่ะพี่น้อง ไผผัดกะแซ่บจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ คือกรรมการของเรานะคะ อะไรลูก อันนี้ลูกครึ่งฝรั่งเศส อันนี้ลูกครึ่งเยอรมันนะคะ พี่เลอาก็กินผัก
อร่อยมากค่ะ อร่อยค่ะ
ยกนิ้วด้วย เย้ สองสาว